นั่นก็ได้อันทองคำอีก
โอ้
มันซื้อแล้วหัน
2 บาทหาซื้อเบอร์อย่างอีกหรือว่านี่เมงกันเนี่ยได้50,000ที่ว่าได้ย่อยๆศูนย์เอาไปซื้อจังว่าเดี๋ยวพอ30ใบมา
อืม ครับ อืม
90ตัวเดียวอ่ะ
เห็นเพิ่นลงเฟซอยู่ 90น่ะ
เห็นว่าหลายเป็นเปึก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 กันนะปึกปึกแต่ปึกนี่3ใบถึงนี้แต่ปึกเนี่ย
ฟันแม่นตัวคน
มันลงมา
อืม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะหลายๆคนก็รอติดตามตัวเลขจากน้องลำไพนะคะสำหรับ หลายคนโทรมาหาแอดนะคะบอกว่าติดตามตัวเลขของน้องลำไพให้หน่อยนะคะเมื่อนี้ตามให้แล้วเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ กับคุณแม่เพิ่นเนาะเพิ่นสิว่าจังใดนะคะ จะได้กับฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมินแน่พี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
เรียกเพิ่นหาซี่แต่เลขเล่าออกเห็นบ่เลขหาซี่รถตู้เพิ่นน่ะ
เที่ยงนะ
อืม
54นั่นน่ะ
มาออกหาหนึ่งวันอีกหาหนึ่ง
อ่านี่อีกนะนั่นน่ะไม่ต้องเลขเพิ่นทั้งนั้นนี่ออกกันบนเวียนน้ำตัวเลขตู้เพิ่นน่ะ
อืม
ครับ
ไม่ต้องเลขเพิ่นทั้งนั้นเลย
เอา
ท่านไหนออกคักออกเนี่ยเนาะออกว่าตัวอย่างคือแนวเนาะ
ออกเบิดตัวอย่างนะนั่นตัวเพิ่น
ครับนี่แหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเลยครับ
เจ้าก็ดีผมรวยรวยรวยคือจะเป็นยังไง
ก็ยินว่าเขาว่าเสียไปพระผมบุญนี่สองเลย
โอ้
เนี่ย
สองบาทแม่น พอพระเบิดว่าหัวต้องว่า นี่เยอะเนี่ยโอ้ ไม่ยืมมือเดี๋ยวเอาหัวต้องมาไอ้ เละ
ห้องบุญบ้านเลย
มันต้องร้องนี่ของมึงไม่เจ้ากัน
อืม
ของลำไพแกฝันว่าย้ายที่ตายบอก
นั่นเลยเนี่ยย้ายเจ้าคนนี้เพิ่นเลี้ยงไอ้ลูกนะตะกี้ผมปัจจุบันแล้วเพิ่นเลี้ยง
อืม อืม
แม่เนี่ยย้ายเนี่ย
ดำ เฮ็ดบุญหาเพิ่นแล้ววันนี้มันก็เลยมา บอกเลยคันย้ายอยู่ดีใจคนย้าย
ตั้งแต่เราบ่ทันได้ตายเราเรื่อง
ฝันได้ไหนฝันว่าเก้าเก้าเอาเก้าใส่
90
90มันเพิ่นเอาเก้าเก้ายังใส่อีกแล้วมันคือมันฝันว่า พอนเอาไว้
เนี่ย
ป่าใส่บอกหลังหมดไงอ่ะได้ดอกไม้ พูดได้แม่แดงถามมาพูดเขียนเลขไว้เดียวบ่เป็นข้าว
น่ะ
อ่า
ใช่ข้าวมันบอกนั่น
นี่กันเก่า
พอดีดอกไม้โอ้ยพี่ถือที่ดอกเลขหรอว่ามัน
ผมนึกว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดกฐินน้องลำไพน่ะ
มาอันได้ดอกเพิ่น มาเฮ็ดอันเพิ่นส่งมาซื่อ
ผมบ่ได้มา
ไม่มาสิมาวันที่เท่าไหร่
ที่ใด
หันหน้ามาให้เบิ่งแหน่เพิ่นยังแบบ
ฮะ
23นี่ล่ะ
โอ้ 23เพิ่นสิมา
23เลยมา
มื่นมือเฮ้ยนะครับเนาะ
คือ
เอา
มาจัดวันเกิดลูก
อืม
เพิ่นสิมาน่ะ
เฮ็ดบุญ ไปบ้านแฟนมาแล้วจะมาอยู่ที่23
23น้องลำไพสิลงมาบ้านนี้
บ้านนี้ที่23
FC ให้ตามหลายโพดเอ็ดอยู่บ่ได้
ไอ้ คนถือน้ำแก่หลายจ้ะ
ถูกหลายอยู่แล้วครับกดบ่หั่น
ลายเนี่ย 90ตัวเดียวเนาะกับ
แต่เพิ่นนั่น
เลขทูปแค่นั้นไหม
บันเรียกน้ำมันก็90 60เด้
อืม
เรียกหกกับเรียกนั่นเป็นตัวเฮ็ดเป็นบ้านไม้ไอ้เป็นตาบาทบ้านน้องสาวยังไง
อืม เอา
บ้านลำคาญ คนถือหลายอยู่ มาซื้อคนนี้
เพิ่นสิมา23บ่ติ
เพิ่นไหนเพิ่นนี่บ่ถือนี่แดงมาซื้อติ
ไม่อยากมาซื้อ
นี่แดงบ่ได้ซื้อซ้ำ
ว่าลูกซื้อทำอัน
แล้วว่าลูกสาวบ่ให้ซื้อ
สาวไปซื้อก็
อืม
แม่ซื้อก็ทำลูกซื้อไปไหน เอาเขาขึ้นดิ
โอ้เสียวเข้าขึ้นแล้ว เอากำลังเพิ่นกำลังยากอยู่สิแหละพี่น้อง
ผู้ใดมาเนี่ย
กำลังยากอยู่ยากข้าวยากน้ำ พี่น้อง
คนผู้เดียวเนาะ
<laughs> คนผู้เดียว
มันนี่ได้ต้อนหัวออกไปไว้ฟาร์มผู้น่ะไว้น้าหนองผู้น่ะ
โอ้ แม่แดงสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปน้าหนองผู้น่ะ
โอ้ย อย่าว่ามาดูเด้อเพิ่นนั่น FC เขียวโพด <laughs> อยู่ว่าได้
จะชอบไหมชอบไหมเว้ย
FC เขียว แต่ว่าได้ข่าวดีเลยล่ะ
พัง
ว่า
1,500หน่อย <laughs> ก็หาอะไร
โอเคเนาะ
ใส่ซองระดับตัวแก๊ส
แกเนาะ
พ่อให้บุญกฐินเบิดเงินก็บาท
โอ้
ผมว่าแม่นวันที่20กว่าพุ่นเด้กฐินแม่
บ่แม่น 28จ้ะ
มื้อนั้นพญารัตว่าวันที่เท่าใด 28
28
20
28 19 18 19
เอา 18แต่เรามาถามเอาบ่เราจะกฐินนั่น
เลยบ่ได้มาซ้ำบุญกฐิน
สาธุ
สาธุน้ำสาธุได้บุญน้ำคือกันแต่ว่าวันที่23นี่เพิ่นสิกลับบ้านอยู่ติ
สาธุสาธุสาธุ
กลับศรีสะเกษ
เอ้าบ่ได้มานี่บ่
กลับหาลูกศรีสะเกษ ปีใหม่เพิ่นจะสิมาศรีสะเกษเพิ่นไปศรีสะเกษหาลูกเพิ่นอยู่พุ่น
อ๋อ โอ้
ไว้มาเพิ่นยังมาเที่ยเดียว มา
แสดงว่าบ่ได้มาบ้านนี่
แม่น
โอ้ไปศรีสะเกษ
ไปศรีสะเกษ
อ๋อ คนที่กลับไปศรีสะเกษ
ไปศรีสะเกษหาลูก้ลูกเพิ่นอยู่พุ่น
โอ ว่าแต่เพิ่นสิมานี่สิได้มา
อ๋อลูกคนอยู่พุ่น
ลูกเพิ่นย่าเพิ่นเลี้ยงให้อันนี้ยายเพิ่นได้เลี้ยง
ตาม อ๋อครับ
ปีใหม่เพิ่นสิมาพี่
แม่นปีใหม่เพิ่นจะมาพี่วันที่30พุ่นละ
ปีใหม่จังสิได้มา
เอา
1 30
เข้าใจไหมเด้อพี่น้องเข้าใจไหมเด้อ
เอา ไม่กะซั่น
รอจังได๋ก็รอติดตามเพิ่นก่อนเนาะ
กะ
ติดตามมึงอ่ะ
30จังค่อยมาใหม่กะซั่น สิมาก่อนนั่นเพื่
นึกว่า
ลองซื้อมันแค่2-3 พันอย่างเดียวน่ะ
อน้องเพิ่นฝัน
เดี๋ยวถ้าเพิ่นบอกตัวเดียวกันขึ้นนะครับ
เมื่อ บ้าน 90นอนไปซื้อจังว่าเดี๋ยวพอ30ใบมา
อืม
90ตัวเดียวอ่ะ
เห็นเพิ่นลงเฟซอยู่ 90น่ะ
เห็นว่าไรเป็นปึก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 กันนะปึกปึกแต่ปึกนี่3ใบถึงนี้แต่ปึกไหน
เป็นฝันแม่นตัวคนไป
มันลงอ่ะ
อืม
เลย หัวหน้าเขาจนรวยจนซบเป็นพิการเนาะคนนั้นเนี่ยว่า
อืม
ป่วยเขาป่วยเป็นถือกันให้กัน
เพิ่นมิแต่ฝันว่าเมื่อคืนเพิ่นเศร้าเพิ่นว่าพญายวิรัตในป่ามาหลายหลายท่านว่า
อืม
ผู้ถอป่ามาให้เพิ่นว่าข้างล่างสิแล้วก็ผู้ถอมาซื้อมีแต่แบ่ง20เบิดทุกคน
โอ้เพิ่นบอก
น้องไฟฝันนะ
ฝันเพิ่นว่าฟังมื้อเช้านี่
ให้ฟังอันตัวนี้ โอ้เพิ่นโทรมาอยู่
โทรมาอยู่มื้อเช้านี่มีแต่แบ่ง20เบิดผู้เฒ่าไปกับแม่แต่แบ่ง20มาซื้อ พญายรัตนี่ได้ปลามาหลายผู้เฒ่ามาขอซื้อมีแต่แบ่ง20แต่เราก็ลองไปเบิ่ง
เว้าความฝันน้องลำไพให้ฟังไหมแน่ น้องลำไพฝันว่าพ่อใหญ่รัฐนี่ได้ปลามา
ได้ปลา มาหลาย
หลาย
บัดนี้ผู้เฒ่ามาขอซื้อ
ผู้เฒ่ามาขอซื้อ
มีแต่แบ่ง20
มีแต่แบ่ง20
นี่แหละได้ตัวเดียวได้แบบนี้แหละเนี่ยแต่ว่าแต่ร้อยเบิ่ง
มีแต่แบ่ง 20ผู้เฒ่าเอาปลามาให้
ได้แบ่ง 20
20นำมันเลยนี่
820
แต่ว่าเพิ่นฝันแม่นๆนี่
เนาะ
820บ่
บอกแล้วอาจจะ20อย่างเดียวนี่แหละ
20ผู้เฒ่ากับเก้าอยู่แล้วนี่
ผู้เฒ่าเก้าหรือแปด
ผู้เฒ่าเก้า
ผู้เฒ่าเก้า
เฒ่าน้ำเก้าเจ้
แต่ว่าปลาเป็นแปด
ปลาเป็นแปด
มาเป็น8 820 920
แต่ว่ามันออกว่าไกลกันนี่มันต้องออกใกล้ๆกันนี้เลยอ่ะมันหันก้อนหาหนึ่งมากันหนึ่งซีนั่นเนี่ย
เนาะ
มันใกล้ๆกันตรงนี้
บัดนี้พญารัตอายุเท่าไหร่บัดนี้
57 ปี <laughs> แม่
57 นั่น
57 ปี
57
57 ปี
ก็ ฝันเกี่ยวกับพญารัต
ฝันว่าพ่อเพิ่นได้ปลาหลายมีแต่ปลาตะเพียน มีผู้เฒ่ามาขอซื้อผู้เฒ่าคนใดก็มีแต่ว่ามีแต่แบ่ง20
ครับ
ว่าจังซี่แหมผู้เฒ่าก็มาขอซื้อ
ครับ
เขามาขอซื้อ
เขามาขอซื้อมีแต่แบ่ง20เบิด
มีแต่แบ่ง20
แม่นแบ่งอื่นมามีแต่แบ่ง20เบิด
คือจังหมดที่แล้วเนาะ
คือจังหวัดที่แล้วย้ายให้เงิน90
บาท
ได้ให้90 บาท
อันนี้เขายึดเอาตัวเงินนี่ละก่อน
ตัวเงินก่อน
20นี่ก่อน
20
20ก่อน
20ก่อนก็ได้20
เดี๋ยวรอฟังจากปากน้องลำไพอีกครั้งหนึงคน
วันที่30เพิ่นสิมานี่บ่ครับ มาบ้านนี่บ่
ผู้ใดปีใหม่ของจ้า30
โอ้30ธันวาพุ่นเอาโอ้แสดงว่าบ่ได้ดอกเดี๋ยวกระสั่นก็รอเลขทูบน้อง วันที่
ไม่ไปก่อน
ซื้อหลายตัวเด้
ครับ
เห็นบ่เรียกเพิ่นหาซี่แต่เลขเล่าออกเห็นบ่เลขหาซี่รถทูเพิ่นน่ะ54นั่นน่ะ
มาออกหาหนึ่งวันอีก
นี่อีกนะนั่นน่ะมีแต่เลขเพิ่นทั้งนั้นนี่ออกกันบนเวียนน้ำตัวเลขทูเพิ่นน่ะนะแต่เลขเพิ่นทั้งนั้นเลย
ท่าไหนออกคักออกเนี่ยเนาะออกก็ตัวอย่างตัวแนวเนาะ
ออก เบิดตัวอย่างนะในนั้นตัวเพิ่นนั่นน่ะ แต่ว่าผู้แม่แดงฝันว่าสิฝันว่าน้องไผ่ให้ให้ถึงที่รถประทันให้ให้แม่ว่าหมูเศร้านี่ฝันแต่ว่าเพิ่นอายุพศ30เกิดนี่30น้องลำไผ่น่ะเกิดน่ะนะเกิดที่30หรือพศ30พร้อมพศก็มันเกิดอันเดียวกันวันที่เดียวกัน
30เคยออกแล้วเด้เนาะงวดนั่นก็
ฝันว่าแม่นดอก <laughs>
อันนี้แม่ฝันแม่ฝัน
แม่ฝัน
แม่ฝันแม่ฝันนี่จะมาขึ้นเตียงลงเตียง
<laughs> ว่าแน่แล้ว
ดูดีออกนับออกตามหลังไงเลขแล้วนะว่าจะได้
แม่น
ออกตามหลัง
เพิ่นว่าสิล่ะเพิ่นว่าฟังสิล่ะเพิ่นว่าไอ้แม่คือสิเลขออกแม่ได้สิให้แม่920ติดตามมันเอาคือสิแม่ละแม่เพิ่นว่ามันบ่ไกลกันหรอกเลขตัวเนี่ย
920 820
เพิ่นว่าสิผู้เฒ่าผู้ใดก็มีแต่ว่าแบ่ง20เบิดเพิ่นว่าสิแหม่
ตัวหลักๆนี่20เอาอันนี้ไปก่อนพี่น้องคันว่าจังซั่นเพราะว่า
0
ของฝันของน้องลำไพ
ต้องรอมือน้องจุดธูป
ซื้อปลา
ครับ
อีกเทื่อนึง
ฝันแม่น
เพื่อน้องนี้
แม่นเด้อ90ตัวเดียวก็ยังถือ
เนาะ
มันน่าสิออก90แม่
ผมเสียใจบางอย่าง
990
โอ้ย
ผมซื้อแต่ลอตเตอรี่5 ใบ
ว่าสิใต้ดินมึง
ตอนนี้ผม
ใต้ดินบ่ได้ซื้อ
ใต้ลุมไม่ได้ซื้อ
ใต้ลุมบ่ได้ซื้อครับบาท
เอาซื้อแต่ซื้อทั้งป่า
เนี่ยซื้อทั้งฟ้า
990
ซื้อทั้งฟ้า
งามพร้อมแน่นอน990เนี่ย
990
ถือเต็มๆแล้วว่าบ่ได้เงิน
ลอตเตอรี่ก็990มาที่นี่หาซื้อ
นั่นแหละ
เพิ่นคือมาจ่ายผมครึ่งนึงเลย3 ล้าน
<laughs> 6 ล้านจ่ายจัก3 ล้านสิใช่ไหมเนาะ
สามตัวก็มาจ่ายผมจาก3 ล้าน
ดังว่ากรุงเทพคุณนะ
เพิ่นก็ได้อันทองคำอีก2 บาทมาซื้อเบอร์อย่างอีกหรือว่านี่แม่งกันเนี่ยได้50,000ที่ว่าได้ย่อย
ครับถือถึงเด็กท้องถึงไอ้ถึงฟ้า
เดี๋ยวเราตามน้องลำไพอีกครั้งหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เลขธูปคือเก่า
เลขธูป
ก่อนวันหวยออก 1 วัน
1 วันเนี่ย อันนี้ 30 พฤศจิกาเนาะ
30 ครับ 30 ตอนเช้าคือเก่า
ตอนเช้าคือเก่า
อ่ะ
ครับนี่ก็เอาความฝันไปก่อน
ค่อยมา ค่อยมาตามมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่แดงตีให้ตัวเลยนะ
ตีเพิ่น 920 กับ 820
เอา
920 กับ
กับ 820
เพราะว่าปลากับแปด บัดนี้ผู้เฒ่ากับเก้า เพิ่นว่ามันแต่แบงค์ 20 ติแม่ ว่าจั่งซี้ มาฟังมื้อเช้านี้แม่เลขต้องออกใกล้ๆ นี้แท้นะ เพิ่นว่าซั่น ผู้เฒ่าไม่ซื้อเด้อันปลานำ
เอาตัวนี้แหละ
ปลามาหลาย
20 30 เอา อย่าเอาหลายเถอะ เอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวมาถาม
มาถามเพิ่นว่าฟังมื้อเช้านี่อย่า
ครับ
น้องลำไพว่าเพิ่นเฮ็ดบุญกฐินมื้อใด หาพี่น้องอยากร่วมบุญนำหั่นนะ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดไปแล้วในพญาราชบอกว่าถือสิเฮ็ดไปอันที่อันโทรมาน่ะจ้ะ มันน่ะกำลังยากกำลัง
เราจำมื้อบ่ได้ เราว่าประมาณวันที่ 20 กว่านี่ล่ะ เราว่าจั่งซี้นะ 28 นี่เท่าใดเนี่ย เราบอกมื้อนั้น
ไปวันที่อัน 19 อย่างพอไปผ่านมา 19 เนี่ยกำลังหนุ่มผ่านมาเนี่ย เบิดเลยบอกว่าถือให้เราก็ได้
เอา เดี๋ยวติดตาม
อ่ะ
วันที่
30
30
ตอนเช้าอีกเทื่อนึง
แต่ว่าเอานี่ไปพิจารณาเบิ่งก่อน
เกี่ยวแล้วเบิดแล้วบ่เขา
พิจารณาคืนนี่แหละ 20 เนี่ย
อันนี้เขาเลี้ยงมาอย่างเขาบางงานที่ว่าไปเห็นอะไร
โอ้ มองหันน่ะ
ตีเหรียญป๊อกๆ แป๊กๆ
อ๋อ ตีเหรียญป๊อกๆ แป๊กๆ ไป
เขาเรื่องโคก
เขาอันที่ไปเหมือนนั่นน่ะที่น้ำเลข 90 ไป
ครับ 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 น้ำ 90
ตรงน้ำเนาะ
น้ำ 90 เนาะ ตรงนะ
ครับผม
ขอบคุณแม่หนูแดงหลายๆ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แต่มารบกวนแหน่จักหน่อยเด้อ
เพิ่นให้เข้าไปห้องบุญ
ท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณบ่าวอีสานทิดแก่นนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางคลิปดีๆ นะคะ มาฝาก FC นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ